สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้โบจะพาทุกท่านนะคะ มาชมโครงการที่เป็นบ้านทาวน์โฮมกันบ้างค่ะ กับโครงการอยู่เย็นรามอินทรา 34 สำหรับโครงการนี้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นโครงการที่น่าอยู่เงียบสงบค่ะ เป็นบ้านทาวน์โฮมขนาด 3 ชั้น 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำและ 1 ที่จอดรถค่ะ และสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ใครที่อยากจะได้เป็นเจ้าของต้องเข้ามาชมกันในคลิปนี้ เพราะว่าโบพาไปชมกันแบบจัดเต็มค่ะ ที่สำคัญเลยโครงการนี้ที่โบบอกว่าน่าสนใจ เพราะว่าภายในโครงการเงียบสงบนะคะ แต่ว่าบริเวณด้านนอกค่ะ อยู่ใจกลางรามอินทราขนาดนี้แล้ว มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครันเลย ทั้งใกล้กับโรงพยาบาล ใกล้กับสถานศึกษา และก็อยู่ใกล้กับห้างสรรพสินค้าอย่าง Tesco Lotus Big C Central Eastville ค่ะ เอาเป็นว่าใครอยากจะเป็นเจ้าของสำหรับทาวน์โฮมหลังนี้ เดี๋ยวตามโบไปชมด้านในกันดีกว่าค่ะ ค่ะและสำหรับบ้านที่เราจะพาไปชมกันนะคะ โบก็อยู่ที่นี่แล้วด้วยค่ะ อยู่บ้านเลขที่ 98/21 ค่ะ อยู่ที่ท่าแล้งบางเขนกรุงเทพมหานครแห่งนี้ค่ะสำหรับบ้านนี้นะคะที่โบจะพาไปชมกันค่ะ ขนาดพื้นที่บ้านอยู่ที่ 24 ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 147 ตารางเมตร ส่วนด้านในบ้านจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปชมกันดีกว่าค่ะ เดินมาจากบริเวณด้านหน้าบ้านนะคะ เข้ามาในตัวบ้านค่ะ เราจะเจอกับห้องโถงขนาดใหญ่นะคะ ซึ่งห้องโถงตรงนี้คุณสามารถนำโซฟามาวาง แล้วก็จัดเป็นมุมนั่งเล่นหรือว่านั่งชมทีวีก็ได้ค่ะ ตัวบ้านค่อนข้างกว้างเลยนะคะ อย่างที่โบบอกไปว่าพื้นที่ใหญ่มากค่ะ และส่วนด้านในของตัวบ้านที่โบพาไปชมกันตรงนี้นะคะ คุณสามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารได้ค่ะนะคะ จะเป็นวางโต๊ะแบบขนาด 8 ที่นั่งก็ได้ และก็ติดกันเลยค่ะ ก็จะเป็นมุมครัว ซึ่งเรามีการ built-in เฟอร์นิเจอร์ให้อย่างเรียบร้อยเลยค่ะ พร้อมกับบริเวณด้านหลังของตัวบ้านตรงนี้นะคะ จะมีประตูเชื่อมออกไปค่ะ คุณสามารถนะคะต่อเติมเป็นด้านหลังให้เป็นครัว เป็นพื้นที่ซักล้าง หรือว่าจะทำเป็นสวนหย่อมก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ และที่ติดกับครัวตรงนี้นะคะ ก็จะมีอีกหนึ่งห้องน้ำค่ะ ซึ่งด้านล่างตรงนี้มีสุขภัณฑ์ในห้องน้ำให้อย่างครบครันเลยค่ะ พร้อมกับห้องเก็บของอีกหนึ่งห้องที่อยู่บริเวณด้านใต้บันไดค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปชมชั้น 2 กันดีกว่าค่ะ ค่ะคุณผู้ชมในชั้น 2 ตรงนี้นะคะ ก็จะมีอีก1ห้องโถงและ 1 ห้องนอนใหญ่ค่ะ เดี๋ยวโบพาไปชมกันดีกว่าค่ะ ห้องนอนใหญ่นะคะที่อยู่บริเวณชั้น 2 ตรงนี้จะเป็นห้องที่อยู่ในส่วนของด้านหลังตัวบ้านค่ะ ห้องนี้ค่อนข้างกว้างนะคะ แล้วก็จะมีหน้าต่างระบายอากาศได้อย่างดีเลยค่ะ หน้าต่างตรงนี้นะคะ เปิดออกไปก็จะเจอกับมุมที่เป็นวิวด้านหลังของตัวบ้านค่ะ และภายในห้องนี้ยังมีอีก1ห้องน้ำนะคะ ซึ่งมีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครัน และมีการแยกส่วนค่ะ พื้นที่ส่วนเปียกและส่วนแห้งให้คุณใช้งานได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ ถัดจากห้องนอนค่ะ อย่างที่โบบอกไปว่าเราเดินขึ้นมาเราจะเจอกับห้องโถงนะคะ ซึ่งห้องโถงตรงนี้จะอยู่ในส่วนของด้านหน้าของตัวบ้าน และก็จะมีระเบียงขนาดใหญ่ค่ะ เชื่อมต่อกันอยู่บริเวณด้านหน้าตรงนี้นะคะ คุณสามารถทำตรงนี้มุมนี้นะคะ เป็นห้องทำงานหรือว่าเป็นมุมห้องพระก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมชั้น 3 กันต่อเลยค่ะ ชั้น 3 มีห้องไหนที่น่าสนใจกันบ้าง และก็ใหญ่ขนาดไหนตามโบไปชมค่ะ ชั้น 3 ของบ้านนี้นะคะ จะมีทั้งหมด 2 ห้องนอนและ 1 ห้องน้ำค่ะ ทั้ง 2 ห้องนอนจะมีพื้นที่ขนาดใกล้เคียงกันนะคะ เริ่มจากห้องแรกเลยที่อยู่ในส่วนของด้านหน้าตัวบ้านค่ะ ก็จะมีมุมนะคะที่เป็นระเบียงติดกับด้านหน้าตัวบ้าน ให้คุณสามารถเปิดหน้าต่างหรือว่าเปิดกระจกบานใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ รับลมธรรมชาติได้ตลอดทั้งวันเลยค่ะ เป็นมุมที่เห็นวิวด้านหน้าบ้านพอดีเลยค่ะ ส่วนอีกหนึ่งห้องนะคะ จะเป็นห้องที่อยู่ในส่วนด้านหลังของตัวบ้านค่ะ พื้นที่ห้องใกล้เคียงกันนะคะ และก็ห้องนี้จะมีเป็นหน้าต่างขนาดใหญ่ ติดกับมุมที่อยู่ของสวนด้านหลังบ้านค่ะ และทั้งสองห้องตรงนี้นะคะ คุณสามารถวางเฟอร์นิเจอร์ อย่างเช่นเตียงขนาด 6 ฟุตได้นะคะ แล้วก็สามารถ built-in เฟอร์นิเจอร์อย่างตู้เสื้อผ้าได้ มีพื้นที่ให้แบบเหลือๆเลยค่ะ สำหรับชั้น 3 นี้นะคะ เราจะมี 1 ห้องน้ำที่เป็นห้องน้ำรวมค่ะ ห้องน้ำกว้างนะคะคุณผู้ชม แล้วก็มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันค่ะ มีการแยกพื้นที่ห้องอาบน้ำและพื้นที่แห้งให้อย่างชัดเจนค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้านอยู่เย็นรามอินทรา 34 เริ่มต้นที่ถนนประดิษฐ์มนูธรรม บริเวณตลาดนัดหัวมุม ขับตรงไปประมาณ 1.7 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนอยู่เย็น จากนั้นขับต่อไปอีก 850 เมตร จุดหมายจะอยู่ซ้ายมือค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชม โบชอบบรรยากาศที่นี่มากเลยนะคะ เพราะว่ามีความเงียบสงบค่ะ ถึงเป็นบ้านทาวน์โฮมอยู่ใจกลางเมืองขนาดนี้แล้วนะคะ แต่ว่าคุณจะได้บรรยากาศที่เงียบแล้วก็สงบค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ บ้านหลังนี้มีขนาดถึง 3 ชั้นด้วยกันค่ะ ใครที่เป็นครอบครัวใหญ่ก็อยู่กันได้นะคะ เอาเป็นว่าถ้าคุณสนใจอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติม หรือว่าอยากจะมาชมบ้าน สามารถติดต่อทีมงานของเราได้ค่ะ ที่ Facebook Fanpage J Asset Management ค่ะ หรือว่าที่ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ เรายังมีทรัพย์มือสองสภาพนางฟ้าให้คุณได้เลือกอีกมากมายค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ เรามีบริการให้คำปรึกษาและยื่นสินเชื่อฟรีค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่าย ส่วนครั้งหน้าโบจะพาไปชมบ้านหรือว่าคอนโดมิเนียมที่ไหนติดตามกันได้ค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ